สวัสดีครับพบกับผมนัาพง์บุญทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้มานั่งอยู่ในไร่มันสำปังแดดร้อนๆครับนี่ฮะผลลัพธ์ของมันสำปังนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับแนะนําตัวกันเลยครับผมวินัยพุกสุขครับอ่าตรงนี้อยู่เขตอ่าตะมนตทับน้อยอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับแปลงมันของพี่กี่ไร่ครับสิบห้าไร่ครับผมพันผ่านแขกดำครับพันแขกดำ รอบก่อนนู้นประมาณ 3- 4สเดือนเนาะตอนมันกำลังอายุ3าเดือนเรามาขุดดูรอบหนึ่งละรอบนั้นก็ดกสวยเลยทีเดียวสวยเลยรอบนี้กําลังขุดครับอายุเท่าไหร่ครับที่ขุดอายุส0เดือนครับตอนนี้10เดือนเองคไม่ยังไม่ถึงปีเลยนะยังครับโอ้โหแต่มันใหญ่มันมันหนักด้วยครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับหนักหนักด้วยนะครับอ้วนอ้วนนะครับอาจจะดูไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะเพราะพันุ์ของเขาเป็นแบบนี้เนาะพันธุแขกดำจะจะหัวไม่ยาวครับประมาณนี้ครับแต่อ้วน อวบนะครับแน่นอนครับก็ใช้นะครับกลุ่มผลิตภัณฑ์โฟทีนี่ครับที่เราเห็นนะครับโฟทีเอาตัวนี้ก่อนเลยฉีดไปกี่ครั้งฉีดโฟทีไป4ครั้งครับสี่ครั้งแล้วตัวนี้ล่ะครับก็ฉีดอะมิโนแบกไป2ครั้งร่วมกันไหมร่วมกันไหมใช้ร่วมกันครับใช้ร่วมกันครับแล้วก็น้องใหม่ล่ะน้องใหม่ฉีดไป1ครั้งครับล่าสุดครั้งล่าสุดนะครับตอนประมาณกี่เดือน ก็ตอนประมาณ6 7เดือนนะครับประมาณนั้นครับเพราะว่ามาที่หลังเนาะมาที่หลังอ่าและแน่นอนครับนี่คือกลุ่มผลิตภัณฑ์โฟทีของเรานะครับเสริมต้นเสริมใบเสริมทางดินครับนะบำรุงดินเป็นในตัวแล้วก็ช่วยในเรื่องของเพิ่มแป้งอ่านะครับมาอย่างนี้เลยฮะครับมีคนงานมาขุดไล่มันเราตอนเนี้ยนะฮะกำลังขุดหัวมันเราตอนเนี้ยนะครับเขามาเห็นมันของเราแล้วเขาว่าไงเขาเห็นมันของเราก็บอกไปขุดที่ไหนยังไม่เจอใหญ่ขนาดนี้ครับอ่าครับนะครับแล้วลักษณะที่เขา เฉาะฟันมันเฉาะจากเงาก็คือฟันยากเหนียวแสดงว่าแป้งน่าจะน่าจะแป้งน่าจะสูงนะครับคิดว่าได้แป้งอยู่แล้วแบบเนี้ยแต่จะได้เท่าไหร่ก็ยังฝังเลยอ่านะครับและแน่นอนครับสิบห้าไร่เนี่ยใช้ปุ๋ยหมดไปกี่ลูกหมดไปไม่กี่ลูกครับก็น่าจะสักสองสามลูกครับแค่นั้นเองแค่นั้นเองเจ็ดลองพื้นเลยอ่าครับ ใช้แค่รองพื้นใช้แค่รองพื้นจนะไม่ได้ใช้แล้วฝน<ม>ไม่ค่อยตกจะหว่านปุ๋ยจะใส่ปุ๋ยก็ไม่ค่อยตกก็เลยไม่ได้ใส่เลยจะเลิศไปเลยบำรุงบำรุงด้วยกลุ่มวัวทีเดียวใช่ครับก่อนหน้านี้เนี่ยไม่รู้จักกลุ่มเนี้ต้องใส่ปุ๋ยเยอะไหมเต้องใส่เยอะหลายรอบอ่าครับหลายรอบเลยด้วย,ยรอบเลยด้วยนะครับอืมนะถือว่าลดต้นทุนไปเยอะไหมครลดต้นทุนได้แน่นอนได้เยอะครับนะครับแล้วก็ใช้พวกนี้แค่อย่างละซองด้วยซ้ำเนาะอย่างละซองสองซองแค่นั้นเองครับอืม นะอรัโอเคครับอันนี้ถือว่าเป็นความภูมิใจของพี่วินัยนะครับที่มาขุดมันสำลังของตัวเองในวันนี้นะฮะแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับผลผลิตออกมาขนาดนี้ไม่ใช้ต่อไม่ได้เลยครับแฟนบันแท้อยู่แล้วเนาะแฟนบรรแท้อยู่แล้วครับอโอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่วินัยครับแชร์ประสบการณ์เรื่องเรามันสำลังอยากให้กเกษตรกรปลูกมันสำลังและมีผลลัพธ์เหมือนพี่วินัยแบบนี้ไปทุกแปลงเลยครับที่ได้ตัดสินใจใช้กลุ่มมิเตอพันโปรตทีนของเราผมนะัทพงศ์ประทองกเกษตรพัโลกลายไปก่อนสวัสดีครับครับสวัสดีครับ